หลังจากที่เราใช้ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้าในตอนเช้าสำหรับผู้ที่มีปัญหานะคะริ้วรอย หลุมสิว แล้วก็ถุงใต้ตาสามารถใช้ผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Instantly Ageless นะคะเพื่อช่วยในการปกปิด แล้วก็อำพรางจุดบกพร่องได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะวิธีการใช้ขั้นตอนการใช้ instantly ageless แบบง่ายๆกันนะคะสำหรับ ผู้ที่มีปัญหาเรื่องริ้วรอย แล้วก็ถุงใต้ตานะคะ วิธีการใช้ก็หลังจากที่เรานะคะทำความสะอาดแล้วก็บีบเนื้อครีมออกมาพอประมาณนะคะ แล้วก็ผสมน้ำนิดนึงนะคะ เพราะว่าความเข้มข้นของเนื้อครีมจะทำให้เนื้อครีมนะคะ กระจายตัวได้ดีขึ้น แตะลงไปนะคะ บริเวณที่เราต้องการให้ใช้วิธีการกดถ้าถูนะคะ จะเป็นคราบขาวๆทิ้งไว้นะคะ โดยที่เราจะไม่ทาซ้ำที่เดิมนะคะ ทุกจุดบกพร่องนะคะ Instantly Ageless เนี่ยสามารถที่จะช่วยเติมเต็มผิวบริเวณที่มีปัญหาให้ผิวเราเรียบเนียนขึ้นนะคะ เมื่อทาทั่วแล้วนะคะ ทิ้งไว้ สักครู่หนึ่งนะคะ เพื่อให้ผลิตภัณฑ์นะคะได้ทำงานเต็มที่นะคะะไม่แนะนำให้พูดคุยหรือว่าให้ยิ้มนะคะ เพราะว่าจะทำให้เกิดปฏิกิริยากับผิวหน้านะคะ หลังจากที่ทิ้งไว้ประมาณ ห้า นาทีนะคะ จะสังเกตเห็นว่าผิวเรียบเนียนขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่เป็นคราบขาวนะคะ ถ้าเราใช้เทคนิคนี้ในการทา Instantly Ageless นะคะ ก็จะทำให้ผิวเรียบเนียนแล้วก็ไม่เป็นคราบนะคะ ใครที่ติดปัญหาทาแล้วเป็นคราบสีขาว แล้วก็ทาแล้วไม่เห็นผลนะคะ ลองเอาเทคนิคนี้ไปลองใช้ดูนะคะสำหรับเคสที่มีปัญหาเรื่องของหลุมสิวนะคะ วิธีการใช้ทำยังไงนะคะ หลังจากที่เราใช้ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวในตอนเช้านะคะ เราจะใช้ Instantly Ageless เนี่ยเป็นขั้นตอนสุดท้าย แตะในลักษณะกดลงไปแบบนี้นะคะ จะไม่ถูซ้ำทิ้งไว้สักครู่นะคะ ให้เนื้อผลิตภัณฑ์ซึมลงไปสู่ผิวนะคะ จะสังเกตว่าเนื้อเนื้อที่เป็นหลุมนะคะ ก็จะค่อยๆถูกเติมเต็มขึ้นนะคะ ผิวจะเริ่มฟูขึ้นเรียบขึ้น สำหรับเทคนิคการทา Instantly Ageless นะคะ เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพที่ดีนะคะคำแนะนำนะคะก็คือผสมน้ำวิธีการทานะคะ ควรจะกดลงไปที่ผิวแทนการถูวนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ถ้าเราทาฝั่งใดฝั่งหนึ่งแล้วนะคะ จะไม่กลับไปทาซ้ำนะคะ ถ้าทำเทคนิคแบบนี้รับรองเลยค่ะว่าจะไม่เป็นคราบสีขาว แล้วก็จะทำให้ผิวหน้าของเราเรียบเนียนได้ประสิทธิภาพสูงสุดแน่นอนค่ะ